ไปไหน อันนี้ต้มจะไปไหน
จะไปบ้านยาย
ทำไมอยู่ดี
ง่วงนอน
นอนสิลูก
ง่วงนอน นอนเดี๋ยว
นอน ไปหายายเหรอ
ถ้าขอแอร์เย็นๆหน่อยได้ไหม ง่วงนอนดูตาสิ ชาร์จแบตยังไม่เต็มเหรอลูก
งงอยู่ นั่งข้างหลังเหรองง
หนูต้องหัดนั่งข้างหลังนะลูกหนูโตแล้วหนูน่ะที่นั่งส่วนตัวหนูน่ะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจ บ่เข้าใจโอ้เข้าใจ
รับละ อ๋อ ยายทำอะไรนะ
ต้อมทำอะไร
สำรวจโลก
มาเที่ยวบ้านคุณยาย
<laughs>
หมีน้อยหมีน้อย
นี่หน่อยนี่หน่อยไว้นี่ไว้นี่ ไว้นี่
<laughs> หนูเป็นหมีหนูเป็นหมาลูกฮะคุณตาถามตะกี้นี่นะ
จมยังก็สองสาวได้เหรอลูก
สนใจค่ะว้าลมเย็นจังเลย ไม่ได้จูงหมาเอาสิ โอ้ยหมาย่ายหมี
สวัสดีจ้า ได้ยังกินแล้ว มาเรียน มาเรียนฮะ
ได้ยินข่าวว่าคุณยายถูก ลอตเตอรี่เลยมาหา เสียงอะไร
อะไร ทำไมกลับถึงบ้านแล้วไม่กลับแวะข้างทางเหรอ
ไปเลยมามาไป ว้าวสุดยอดไปเลย โอ้ยเฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีดีๆเร็วเร็วไปชมวิวสระน้ำเร็วๆ หาย เร็ว มามามาเร็วๆ มา
อยู่ว่าได้
โอ้ ต้ม จักรถอีหยังไว้ตั้งเครื่องตั้งเครื่อง แอร์ก็บ่มี
อันนี้ ไปใช้อะนะไปใช้อะนะ
เอาดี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  ดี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  ดี ดี รถความ ไปเลยเอาดีๆดีๆเบาๆเบาๆ โอ้ยมาเร็วๆหนูหิวน้ำแล้ว ไปเลย ไป เท เทวะตาเทวะ
เพิ่นไปหยังหิวน้ำบ่
ต้ม
ได้น่ะหิวน้ำอ่ะ ไปหนูจะไปทำอะไรน่ะ ยังจะขอเงินบ่ ขอเงินหน่อยเร็ว ขอตังค์ซื้อนมหน่อย ขอตังค์ซื้อนมหน่อย ขณะนี้ ขอตังค์ยายสิ ขอสิ ขอตังค์ยายซื้อนมสิน่ะ ป้าคนรวย คนรวย คนน่ะยายมันคนรวยแล้วคุณ อ้าไม่กัดลูก
ใส่ยาย
ใจยายใจยาย ใจยายเขาว่า ไปสาย ดูสิน่ะตาไปไหนน่ะ
ว้ายยายสิเลี้ยงขนมแล้วเร็วเร็ว
นาแหลมก็ปันว่า มาจอกแค่
ท่วมท่วม เนี่ยไอ้หอดิ้นนะ
อย่าสวบอย่าสวบกูนะ ก็อย่าสวบกูนะ ตัวไหม เฮ้ยมาแม่บักนี่บักเตี้ย
โอ้
โอ้ยบักเตี้ย
ซื้อนมก่อนไปซื้อนมก่อน
เตี้ยน้อย เตี้ยน้อย
ไงค่ะอุ้มบ่แพงเนาะ
มีอะไรแพงๆให้กินไหม
ไป พี่น้ำมันมันไม่เห็นเนาะคนว้าเดินจะสะออน
เอาไม่
เฮ้ยปล่อยดูปล่อยดู
ไปเด้อ
ทาน
ว่าสิคั่วป่าแต่บ่คั่วดอกไปบังหมา
ผู้บ่าว
ไปได้บ่ กัดบ่
มาเลย
แต่ว่าเพิ่นหยอกหยอก อ่า
ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวผู้
ผู้เหรอโอ้ยพอผู้ชายนี่บ่ได้เลยเนาะ
ผู้บ่าวผู้บ่าว
พอผู้ชายดมเลยเนาะ
เฮ้ย
เพิ่นน่ะเป็นสาวบ่
อมเลือดได้เนี่ยอมเลือด
เนี่ย อันนี้เลยมาซื้อนม
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
บัวจะซื้อบ่
สัวเบิ่งหยังสัว โอ้
หวงทินแล้วแม่
เจ้าทินเจ้าทินเจ้าทิน
มือมันอยากไป
บ่แม่นเจ้าทินเช็คอินได้บ่
อยากไปงาน ส่วนอันนี้กับวนสาวเหลือเกิน
ไม่ผู้บ่าวนี่ก็ได้ แต่มันนั่นไง ใหญ่เหรอวะ
เออหลานชายเจอ คักหลาย เออ ว่ามันหลานหน่อยกินนมเปรี้ยว ใช่ แม่
ทำอะไร อยู่ในถุงลาเวนเดอร์ <laughs> เย็น ต้ม ทำอะไรน่ะ ทำอะไรน่ะ ทำอะไรอ่ะ ฮะ มุ่นเบิดแล้วต้นไม้น่ะ ยายมาตีเด้อ แม่ข้าวต้ม ย่องต้นไม้แล้วเนี่ย
เอาแม่เอาแม่ หัวหน้าเด็กหน่อยนะ ฮะเลย คุณเลียวป่ะปันเลียวปันก็ซิลาวเลย วิ่งตามเจ้าถิ่นอะ ไปเร็วๆเข้าบ้านเข้าบ้าน
นึกว่าได้จับมาล่ะ
โอ้ย ข้าวต้ม มาเดี๋ยวนี้ ใครออกไปเล่นน้ำตะกี้มาตี ตี
โอ้ยต้นไม้อะสูดมือหมดละ
ตี ให้ตีไหม ตีปะ ตีปะมาตี มาตี ตีไหม ไอ้อย่าต้องตีเลยอย่าตี มาตีเปี้ย นี่ ให้ตีไหม ต้นไม้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไปเล่นตมมาทำไม หืม
ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ตายหมดแล้วนะฮะ
ตีมันเลยตีมันเลย ตีไหม ตีไหม แทบมาตี นี่
โอ้มานี่เลย ต้นไม้ ยายเบิ่งมันนอนต้นไม้ละยาย
<laughs>
ตายได้นี่
บอกยายมาตีมันเร็ว
ยายมาตีได้นี่
ตีมันเลยมึงไปใส่ไอ้บวกมันมาลงขี้ตม ไอ้เหี้ยใจ ออกมาเดี๋ยวนี้ หนูว่าฉี อืม
กินได้บ่เขา
อืม อืม
กิน
อืมตีน อืม ออกมาเร็วๆให้ตีนโอ้
ตามไป
ตาช่วยด้วยจะโดนตี จะโดนตีแล้ว
โอ้ตัวมันบ่ใหญ่เล่นเนาะ
จะโดนตีแล้ว
ตัวล้มท้อง
ตีมันเลยอ้วนตีมันไปเล่นตมมา
ตีนะตีนะนี่ตีนะนี่
ช่วยด้วยช่วยตาตาช่วยด้วย
ตีนะนี่ ตีนะนี่ ตีนี่
ช่วยด้วยตาช่วยด้วย
นี่
เมื่อยแล้ว
นี่ นี่
อย่ามาตี
นี่ นี่
บ่เอาเงินไหนดิบ่เอาเงินไหนดิเขาจี
นี่ แอบบ่แอบบ่แอบบ่
สมนาดื้อหลายสมนาเด้
ฟังเลย
บรู้ปะสิยายช่วยด้วย
สมนาเด้ดื้อหลาย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียกไหม
เขาก็ตีหรอก
เอามา
ตีนเลยตีนเลยบอกเรียนตุ่มนะ
เสียกกับเปียกก็เสียกบัดนี้
ฮ่าฆ่าตัวตายดีกว่า <laughs> โอ้ยจะฆ่าตัวตายแล้ว
ได้
นี่
ออกมาเร็วๆ แล้วแม่พาไปกินน้ำเร็วๆ
อย่าตีดิ
ซื้อเปล่าคุณ
ดื้อหลาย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 
เอามาขังไว้มันตายไป นี่นะตู้เย็นไปซื้อปลาไปซื้อมา
เร็ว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 
โอ้ยหาเนี่ย เอาลงไปลูกลงไป นี่น้ำหนูนะ พี่เอาน้ำเย็นเลยสิ
เอาน้ำเย็น เถียงเถียง เฮ้ยอย่ามาตีดิอย่ามาตี นี่อย่าตี
ดีดี
นี่
เบิ้งเจ้าไม้บ่เนี่ยเจ้ายังไงกว่าเก่าบ่เนี่ย
นี่ นี่ดื้อร้ายนะเห็นบอกตาเตี้ย อย่ามาตีนะ เอาตีไปอย่างวะลูกพึ่งบึง
ย่านละ
อะไร อะไรตัว ยังวะ ไม่เตือนเบิดไว้หัน เดี๋ยวฟอร์มเลย โอเค อะไร มาจี เอาดิ เอาแม่เอาแม่
เฮ้ย เย้ย กักบ่
เอาดีหลาย
อะไรอะไรนะ
เอาดีหลายไป
เอาเร็วๆจัดการให้เร็วจัดการตาเลยเร็ว เฮ้ยตั้งรักกันตั้งรัก
กล้าแล้วบ่
ตั้งรักกัน
เอาบ่
ไม่กลัวหรอกมาเลย ไม่ได้กลัวถอยตั้งหลักเฉยๆ ไม่ได้ยานเลยตั้งหลักเฉยๆไม่ได้ยาน
ตามันสิงมัน
เห็นยังวะ
สงสัยอันนี้
เห็นยังวะ
สิว่า
เห็นยังวะ เห็นยังวะ นั่น
นี่ก็ทำให้พูดตื่นหมดมั้งหัน อันนี้เหรออันนี้เหรอ
มา เอาไปให้ตาเร็ว
มาพี่พี่ต้ม มา
ได้หมด ดับ
เฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยังนั่น ต้ม ต้ม
จะทางปากเธอ
มันจะขาดได้นี่ต้ม
เอาไปให้ตาเร็ว อย่าหยาดอย่ามันหยาดอย่ามันหยาดปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ยังไม่เนี่ยมันหยาด
เปิดใส่ให้มันเด้อเปิดกลางให้เด้อ
มันหยาดว่าเชียงกันลีกันลีว่ามีไผเห็นบ่ ลีเล่นก่อนมีไผเห็น เอาไว้ให้ตาเร็วๆ ต้ม อันนี้ บ่ให้โอ้ยตก เอาไปคืนตาเร็วมันจะพัง ต้ม ไปเร็วๆ เอาไปคืนตา พังเลยพังเลย เอาไปให้ตาเร็วๆเอาไปให้ตาเร็วๆ
มา มา
ไอ้เอาให้ตายังไม่ ไปเร็วๆ เร็วๆว่าไง ถอยถอย
มา
ไปเร็ว
มา หัวขาด
นี่มันยากนะ
อ๋อ
โอ้ยล็อกปากเร็ว ไปอย่ามาหลบมุมอยู่นี่ไป
มามา มา มา มาไปใส่
ว่าให้
นี่ล่ะ
ได้เลย
มันขั้นเขียวน่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่มา ต้ม ต้ม
มันเกลียดได้หรอมันเกลียดได้หรอเกลียดได้หรอเกลียดได้หรอ
มามา มาเร็วเร็วเร็ว
ไปขอ
มา
นอนไปนอนไปนอน
ไปเร็วๆ
มามาเร็ว
มาสน
ไปขึ้นเทิงบ้าน
ไปเร็วๆตาเรียกแล้วนะ
ขั้นก่อน
มุดตาไปได้บุญดาตาไปได้บุญอ่ะ สิไปน้ำไปใช่ปะ หน้าต่างนูส่องหน้าต่างเหรอ จะไปไหน
เรื่องของเขา
น้ำมันหมด แรง มาปนปลา
ซ่องอย่างเอา ฝนตกที่หน้าต่างชมวิวชมวิว ทำอะไร ข้าวต้ม ทำอะไร
ส้มวิวมัน
เฮ้ยไหนดูสิ ชมวิวเหรอ
ส้มวิว
กลับหรือยัง
กลับแล้ว
กลับเร็ว อยากกลับละ
อยากกลับบ้านแล้ว กลับบ้านกันเถอะ อยากกลับบ้านแห้งเลย ไม่อยู่นี่เหรอนี่อยู่กับตากับยายเราเดียว อยู่ไหม
นี่ขอเงินยายนี่
ไปอยู่ไปกลับบ้าน <laughs> เราจะลายลูก